โอ
นี่นะ
้
มะฮุ่งครับมัน
เห็นตาเก็บถั่วมาเต็มตะกร้า
อืมโอ้มาโต
เอามาให้ป้าบ่
เออมาเออปะนั้น้เขาเป็นมันเมื่อมันนี้เคยมาแต่งเมื่อมันนี้ก็เลย
โอ อ๋อป้าแตนละเมอมื้อนี้
เก็บถั่วมาเฮอ
อื ม
กับมะฮุ่ง
พลสันนิพัฒน์มะหุ่ง
มะฮุ่ง
มะละกอนะทุกคน มะละกอจะสวนนั่นแหละ
เอออยู่โหน้ำ
หมดแล้วบ่มะพร้าวลูกโตเจ้าน่ะอยู่สวนน่ะ
ดกเด้อมะฮุ่งนะ
นั่นแหละมะพร้าวน่ะหมดแล้วบ่อยู่สวนน่ะ
มัน
มะพร้าวลูกโตน่ะ
มะพร้าวลูกโตๆน่ะมันเหลืออยู่ไม่ไม่กี่ลูก
โอ้
อ่าก็เลยเอาไว้กิน
อ่าแต่มะละกอนี่ดกมากใช่ไหมตา
มะละกอดกมากถั่ว
อื ม
ลืมลืมมะนาว
โอ้ลืมเอามะนาวมาเฮ้อะ
ลืมมะนาวมาเหอะ
โอ
นี่เด้อ้ซูเมอร์นะ
เนาะ
อืม
เออเดี๋ยวต้นยังจะเก็บมาขายบ่
เย็นนี้จะเก็บถั่วมาขาย
โอเคค่อยจองสองมัด
เออ
อืม
จะมาล่อขาย
อืม
วันนี้จะเก็บเก็บฝากป้า
อ่าอ่าอ่า
จะกลับวันนี้ประมาณเมื่อวาน
อ๋ออ๋อ
สองสองคืนแล้วมานอนเนี่ยนอน
บ่ <laughs> อืม
เออป้าแตนมานอนเนี่ยสองคืนแล้ว นอนคนเดียว
เอามะละกอมาให้ด้วย
อืม
อ่ะเอ็นเอาเพลอมาบัดนี้
ไปสั่งอย่างกันได้ยังละมา
<coughs> ไปสั่งอย่างกันเด้ออาจารย์ป้าแพ็คแพ็คกล่องอย่างดีเลยนะ อืม นี่นะคะงามเป็นงามบ่ถูกอะ งามขนาดงามก็งวดก่อนนะบ่ตา
งาม งามกว่า
งามกว่าอีก
<laughs> งามกว่างวดก่อนนะ
ว้ายมันได้ไปซ่องเนาะ
มันมันเก็บชุดแรกมันมันไม่งามกับเราเด้
โอ
มันชุดสอ้งเออเก็บชุดสอง
เออ เอาสามกรัมเลย
เออชุดสองชุดสาม
อืม
เดี๋ยวเย็นนี้ไปให้เลย
โอเคค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเอาสามกรัมเลยเอาไว้กิน
โอ้ไม่ได้ไม่ผิดเออเขาเอาเข้าไปก่อนเดี๋ยว
เออไม่เป็นไรตาอันนั้นให้ป้าเถอะเออ
ไม่เป็นไรวันใหม่ก็ถ่ายวันใหม่ก็ถ่าย
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวตอนเย็นอืม นั่นนะให้ป้าให้ป้าเอากลับไปเลย
อัน เอาไปกับข้าวก่อนยังท่านได้กินข้าวเช้า
โอ้
ฝาวยานยานรถเขามารับยานเขามือก่อนนะ
บอก อ๋อ อืมอืม
เพราะแต่ เขาทำน้ำ
บอกโอโอเคนะคะ
ยังพอเดี๋ยวเบาอยู่ไปเถอะ
ปอ ด อันนี้นะคะ
ตัวเรียนเรายังโลกขาย
เออเราเรามาขายอยู่
อืมงามแต่ทัว
เขายังว่าจองสามกรัมว่าบ่น่ะ ปอดนะสู่
ก็ว่าอะไรเก็บขายตอนเช้าว่าป้าละเมื่อเรามาให้
อ๋อ
ยังไม่ได้มา
แอนไปสังอย่างป้า
ทางยางอยู่กกตุ่มเหรอ
แม่ละมาคือเห็นเอาไปพุ่น
เออคือแม่
ทางยางเฮอมียามันนะ
อ๋อ
คำอยู่นี่ก็เขาก็ได้คนใส่เลย
เออคำอันนี้ตั้งหะเดี๋ยวเนาะของนั่นตือตั้งหะ
อืมแล้วพ่อยังได้สอนรถก่อนนะปู่
เออคำว่าไปสั่งอย่างกันเด้อเพิ่นว่านี่ล่ะ
หัวเราเป็นอย่าง
โอ้ปฏิทูไปตะสะออนโชดเนาะไปตะงานเก็บแต่เนาะ
มาไล่ยังว่ามันงามแต่
นี่ สะออนแล้วทุกคนเพราะว่าถั่วยาวมาก
ถ่ายออกมาแน่ถ่ายออกมาแน่อืมที่แถลงเด้อ
นิ ก โอ้ ไม่เจอกันนาน
แถลงเด้ อ
ใช่อะมันไม่
โอ้ยเพิ่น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 เยอะถ่ายบุญ
ออกกล้อง เออมันอารมณ์ดีนะมันเอาไปดิน
มา นี่ว่าเอ้ยเอ้ยนี่ก็อยากออกกล้องมาลูกเออไม่เจอกันนานแล้วนะเราน่ะ เอ
เออก็เองมาแล้วมันแล่นฝืน
อเพิ่นน่ะ อ๋อโซ่อะไรเพิ่นก็เพิ่นน่ะ
ไอ้จะลงกะละมังโซปะอี
บ่
โอ้
จากที่บริลงกะละมัง
เออ
ไม่ได้ลงกะละมังอาบน้ำ
หึงน่ะ
เออ
เออ
โอ้ยไปมาหอมแก้มกันละ
ปะเอมาเมื่อนั้นนะมา เช็คเตอร์ปะเอได้กิน
บ่เออบ่นี่
เอ็ดลงกะละมัง
ลง ลงกะละมังโซแล้วนะ
อืม โอ้ตาถั่วสดสด จากสวนตาชาญ ตะเก้าน่ะอันเฮาปลูกไว้ก็อยู่แถวสวนนะพ่อได้เก็บนะ เป็นแต่งั้นแต่มันมันงาม
ถ้าปีนี้ปีนี้นะอากาศมันเย็นโพม
เออ
มันละปลูกมันอันนั้น
พักงานเนี่ย
พักงานใน
อืม ฟักใหญ่ฟักอันนั้นจนเนาะ
ยาวทั้งใหญ่ทั้งยาว
โอ้ทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> ถั่วตาชาญ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะทุกคน เด มะมันก็ใหญ่คักคักกรอบจะได้เฮ้ยถูนั่นน่ะ
หวานทำได้
อืมกรอบมาก หึ อะไร
อีก็เลย
เน็ก
ต้องการอะไรอีก
หืม <laughs> อืม ของแกก็เป็นตะซื้อแล้วแกมาขายนะกำใหญ่ใหญ่ อืมแกเอ็นมันละสิบบาทนะ
ปูเอง ปูเองเลยเอ็ดมันยาก
อืมผู้เองเราก็เอ็ดอันหลายก็ตลาดอยู่ได้สลาดให้ก่อนนะเออว่ะ ค่อยไปซื้อประจำให้บ่กินประจำทั่วนะ กินกับหั่นกับนี่ โดยเฉพาะไอ้พ่อยังเต๊เห็นเห็นได้อันลาบได้เพนเลยนะถามได้อันกับบ่ล่ะ
พอดีกินแค่จะได้มี
อืม เอ้ย
หวานถ้าได้มันสดค่ะ
แม่นหวานกรอบด้วย หืมคนละอ่อนๆแอดๆอยู่เฮ้ยหืม
มือไปแลนมาว่าหัน
อ่อนๆแอดๆบ่
เขาพับเอาไปเลาะ
ไปออกกำลังกายมาเมื่อกี้นี่บ่
แล้วก็เฮามาว่าหันนะเจ้าก็มา
เธอนั่น นี่
เล่งดิ
โอ้ยว่าละเฮาไปพุ่นละ ว่าละเฮาไปอัน
หวานบ่ เบิ่งอีน้อยๆนะบ่
เออพอเพิ่นจะไปแจ้งเกิดแล้วเออมาดินอยืนนำกันได้เด้อว่าเออ
ยังไม่ได้แจงอยู่น่ะ
เฮ้ยแจ้งตอนอยู่นี่แต่ยังมีปัญญาหาทะเบียนบ้าน
อ๋อ
เอาคือบอกเอาไปเอาไปได้ไปนะบัตรทะเบียนบ้านมัน
ฮะ <laughs> ก็จะดอกไปนั้นก็ได้อยู่ <laughs> อันนั้นยังเกินสิบห้ามือ
ไปที่หลานนี่
<laughs>
มันเลี้ยงง่ายอยู่บ่
เอามื้อคืนแรกนะมาน่ะวันศีลพอดีวันพระน่ะให้ค่อยไปงานทานแล้วพลติ้งภาษาดูแล้วยังมีนอนอยู่นี่บ่แน่ <laughs> ถ่ายรูปไปเพื่อพร้อมพอมันเจจะพอมันอุ้มมีนอนคือมื้อนั้นละพอมันน่ะปงลงคายปงลงคายเอานมมากินมาจนท้องโดนละเทะ
มันสินเถอะเนาะ
น้ำนมก็ออกดีน้ำนมก็ออกดีเหรอวะ
อ๋อดีอยู่ไหนอืม
คือเราบ่ขี้ให้อะนะ
เอาฮะ
เบิ่ง
มันเป็นบางมือเด้อโอ้ยพันเมื่อคืนนี่พัดนอนนอนสบายอยู่มันน่ะ
มันวันพระมันก็ยังแน่
เออ
เออ
อยู่นะวันพระใหญ่พร้อมเด้
มันมันมันเลยเป็นบางมือเนาะ
บักมังกรก็ยัง ก็ยังให้
บ่
เอาขี่รถไปน้ำแม่แม่เขาหิวน้ำ
เออ
สารมองเงินโค้งเงินนานาผู้ประยนต์นะนั่นเป็นสารแถวนั้นล่ะ
เออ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 
แม่เขาหิวน้ำแม่จอดเขาหิวน้
โอ้ย
อืม
ำแม่นะคือว่าลูกหิวน้ำแล้วขี่ไปเต็กแล้วเลยไปหน่อยหนึ่งแล้วรถตาย
โอ้ย เออเอาวันละขนลุกเลยนะสู
อือสตาร์ท
อืมนั่นละ
เอ
ไม่ติดเลย
อ
จนในโทรเอาลุงยูลงไปแล้วสตาร์ทแล้วติดคือเก่า
บ่
แล้วแม่เขาหิวน้ำมันบอก
โอ้ยหุ่นแข็งเขาก็จะลุกน้ำบนน่ะอยู่
นั่นละที่
วันศีล
มะนาว
คนลุก
เนาะฮะ
วันศีลพาลูกไปทางอ้อยเออแม่เขาหิว้น้ำแม่
โอ้มือวันพระเมื่อกี้นี่น่ะ โอ
ถ้าเขาลงไปดีเท่าไหร่ไปตลอดเลย
เออ
เออ
ตั้งหน่อย
แล้วไปตลอด
เออเออไปตลอด
คู่มือคู่มือ
ถ้าเมื่อนั้นนะเราไม่ได้ไปวัด
อืม
อื
เราอยู่ก็ถามอยู่ว่าอันบอกบงก่อนกับแม่มันคือไม่
ม
ค่ะ
เห็นน่ะนะ
อันอันสารมองอันเลยอันนั้น
ค่อยละ
โค้ง
ไปหันน่ะเด้อ
ว่าสารมองงานละเขา
อันที่
คำได้ทอมึงเดียวแล้วเนาะ
ไม่ได้สารมองเดียวฮันแม่เขาหิว
เออ
โอ
น้ำมันบอก
เอ้อทำน้ำแดง
แม่ เขาหิวน้ำ
อืม
หาที่จริง
แม่จอดมันวันนั้นนี่ล่ะ
เออ เด็กเขามีสัมผัสแล้วเนาะเขาเห็นแล้วเนาะ
หาที่จริงก็พอละเอาไปเอาไปให้เขาว่าท่วงนั่นนั่นล่ะเด็กน้อยท่วงนะเอาไปรุดน้ำแดงนะ
เนาะ
เนาะ
ขวดละสิบบาทนึงน้ำแดงขวดนึง
แม่
มีอัน
แม่เขาหิว
แบบที่กว่า
เห็นเห็นว่านั่นแหละแบบมือใหม่มือใหม่แล้วถึงเอาไปเฮือเสียเนาะ
น้ำจอดรถแม่เขาหิวน้ำ เขาเราไปดูนะนะ
เออหาไปดูไป
อืม
จอดเอาเฮอ
คู่มือ
มันผ่านดูวันพุธก็ไปอาทิตย์ก็ไป
สีแหละ
อืม
แม่
นั่นล่ะ
ไปตลอดอ่ะ
คันทวงแบบนั้นก็พอเราเอาให้สิ
โอ
แม่เขาหิว้น้ำแม่ก็อยู่เมียนสตาร์ทติดแล้วลบมานะพ่อเราเฮอสีเขาไม่ได้
ย อืม
เออ
ถาม
คำไปแล้วก็ซื้อมาเนาะ
ฮักเขาว่าแหละ
เออเขามาเราตอดแล้วลงไป
คนผัดมันไม่ได้ขึ้นนานนั้นนี่ล่ะคนผัดเป็น
เออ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 แม่นอยู่
แม่
นานๆโพค่ะ
แม่เขาหิวน้ำแม่เขาหิวน้ำจอดรถแม่เขาหิวน้ำแหละ
เออ โอ้นึกว่าลูกหิวน้ำว่ะติ
มันเบาปลุก เออแล้วมันระเบาปลุกแล้วรถคนที่ถึงจะรถดับ
เออ โอ้เครื่องยนต์ดับกลาง
แม่ก็
ขนาดรถใหม่ขนาดรถใหม่ก็ยังเดี๋ยว
ถนนเลยติกระทันหันเลยเนาะ อ๋อ
มันก็ขึ้นเท่านั้นแล้วเออเนาะ
ผัดพอลงไปว่าจะตาติดทำ
เนาะ สตาร์ทติด
เออ
เออพาตอนมันบอกจอดเราไม่ได้จอดเราเรา
โอ้นะขนลุกนะคะ
เราเราเราคือว่าลูกเราหิวน้ำ
อืม
ที่จริงไม่ใช่
อืม
โอ้
ไม่ไหวนะแบบนี้
นี่นะทุกคน ถ้าเจอสถานะ
แต่ไปตอนกลางคืนเดี๋ยว
เขาไปต้องกลาง
ถ้า
จ้า
คืนมันไปกับยานเนาะ
ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ต้อง โอ้โห
เขาไปตอนกลางคืนเดี๋ยวจ้า
ใครอยู่เราไม่ได้ออกไปกลางคืน
พอดีอ่ามีน้องนะคะ อายุ อายุมันกี่ขวบแล้วสองขวบกว่าบ่จะสามขวบแล้วเนาะก่อนนะเนาะหรือสามแล้วบ่
สองสอง
สองสองกว่านี่แหละ
สองกว่าจะสามพอดีเนี่ยพฤษภาก็โรงเรียนเนาะ
น่าจะ
อืมนะโอ้ผ่านนะคะศาลพระภูมิ
ประมาณนั้น
อ่า ริมถนนเนาะเขาเห็นนะ ตาเขาเห็นนะเด็กนะเขาบอกว่าโอ้เขาหิวน้ำเขาหิวน้ำทีนี้แม่มาจอดรถนะทุกคนเครื่องยนต์ดับแบบกระทันหันเลยนะเลยไปนิดนึงอ่ะ บ้านนะคะ ถ้าเป็นห้าวนะคือลงไปแล้วก็โละเข้ามาแล้วซื้อมาเฮ้อเสียหน่อย
เออเขาว่าทวงปานนั้นแหละเนาะเด็กน้อยมันเห็นเนาะเออ
อืมเขาอยากกินด้วยไง เออ
เอาไปบนปีบนจานเราเราดูดู
เนาะ
เออ
ก็ละเยอะแห่งนี่จังแล้วก็
โอ้ย สุดขนลุกเลยทุกคน
หลังๆมาก็ยังไม่ได้เห็นคนเอาไปนั้นคือ
อืม